สวัสดีจ้า วันนี้จอยจะทอด ไอ้นี่จ้ะนะ ที่ว่ามัน ปลาแซลมอนแต่จอยเอาไปตากแดดแล้วนะเพื่อนๆนะ ไปตากแดดตอนทอดมันจะได้สุกไวนะ อันนี้ไปตากแดดแล้วจ้ะ อันนี้ไม่ใช่ปลาแซลมอนแดดเดียวนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นแบบว่าตากเอาแล้วเอามาทอดกรอบแล้วจะจอยจะไปผัด พริกขิงจ้ะนะ เพราะว่ามันจะมีก้างเยอะไงเพื่อนๆนะ เลยไม่ได้ทำปลาแดดเดียว อันนี้ไม่ได้ทำปลาแดดเดียว นี่จ้ะ ทอดเสร็จก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ กรอบจ้ะ ก็ ประมาณนี้จ้ะ บางทีบางคนบอกโอ้ยก้างเยอะจังมีแต่กระดูกไม่ต้องสนใจหรอกจ้ะนะ อย่างอื่นเรายังกินเลยจ้ะ อันนี้มันก็มีเนื้อติดกระดูก นิดหน่อยจ้ะนะ ทอดกรอบๆมันก็กรอบจ้ะนะ บางบางสิ่งบางอย่างไม่น่ากินเรายังกินกันเลยเนาะ พูดถึงเนาะ น่าจ้ะ มันก็แล้วแต่คนชอบจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะผัดไอ้นี่จ้ะนะ ผัดพริกขิง ไอ้นี่จ้ะปลาแซลมอน พวกกระดูกพวกเศษเนื้อของปลาแซลมอนที่เหลือจ้ะนะ ที่ไม่ที่เหลือหรอกเพื่อนๆซื้อเข้ามานั่นแหละ ไม่อยากเสีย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 เงินทิ้งก็เอามาทอดให้กรอบจ้ะ ทั้งหนังด้วยนะ มีหนังด้วยจ้ะนี่หนัง นะ ก็ทอดกรอบแล้วก็จะมาผัดพริกขิงจ้ะนะ จอยชอบกินนะจ้ะเพื่อนๆ เสียดายมันจะมาทอดกรอบๆแล้วก็มันก็กินได้เพื่อนๆนะ ขนาดอย่างอื่นยังกินเลยจ้ะนะ จอยก็จะใช้เนี่ยจ้ะ พริกขิง ผัดพริกขิงยี่ห้อนี้นะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามจ้ะเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าพริกยี่ห้ออะไรใช้พริกแกงยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยก็ตามนี่เลยจ้ะนะ มันจะเขียนคำว่าเครื่องแกงผัดพริกขิงนะเพื่อนๆนะเราก็จะมาเติมน้ำตาลเพิ่ม เติมน้ำปลาเพิ่ม ใส่นี่ลงไปจ้ะเนี่ยใบมะกงมะกรูด ถ้าใครจะใส่ถั่วฝักยาวก็ใส่ไปจะดัดแปลงไปเนาะ นั่นแหละจ้ะนี่ พริกแกงก็จะเนื้อเนื้อละเอียดมีความหวาน เผ็ดนิดๆนะเพื่อนๆอันนี้เผ็ดนิดๆถ้าเพื่อนๆถามว่าใช้พริกแกงเผ็ดได้ไม่ได้จ้ะนะใช้พริกแกงเผ็ดก็ได้นะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ผัดใส่น้ำตรงน้ำตาลนะอยากมีความเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเปียกนิดนึงดัดแปลงสูตรลงไปจ้ะชอบแบบไหนก็ทำไปนะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันสะดวกสำหรับจอยแล้วมันไม่แพงแต่เพื่อนๆนะมันไม่ถึงหนึ่งปอนด์นะ แล้วก็คือเอามาผัดมันก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยจะมาเติมน้ำปลานิดน้ำตาลหน่อยอะไรประมาณนี้จ้ะมาจะมาลงมือทำกันเลยจ้ะเพื่อนๆจอยจะใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็จะเอาน้ำไว้ใส่ด้วยจ้ะนะน้ำ ก็น้ำล้างซอง ซองพริกแกงนี่เลยจ้ะ อันนี้คือน้ำที่ว่าล้างซองพริกแกงนะเพื่อนๆนะ ก็เอาไว้จ้ะเอาไว้ใส่ วิธีทำการกินของจอยก็บ้านๆนี่แหละจ้ะนะ เมนูนี้อ้วนนะเพื่อนๆนะใครใครกลัวอ้วนก็ผ่านไปเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเครื่องแกงต้องผัดด้วยน้ำมันมากหน่อยจ้ะ มันถึงจะ คลุกเคล้าทั่ว ปลาทั่วตัวเอเนื้อปลาที่เราทอดนะจ๊ะกระดูกปลาก้างปลานั่นแหละเพื่อนๆนะ อ่าหรี่ไฟให้เหลือไฟอ่อนจ้ะ ผัดไปจนให้เขาหอมจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ชอบหวานมากหวานน้อยกะลงไปเลยจ้ะผงชูรสจ้ะ ใครไม่กินก็ผ่านไปเด้อผงชูรส ใครไม่กินผงชูรสก็ ผ่านไปจ้ะกินคนอแทนเอา น้ำปลาจ้ะ สักพักก็ใส่น้ำลงไปจ้ะเติมน้ำ จอยจะเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงจ้ะเพื่อนๆนะเพราะจอยอยากให้มันออกหวานๆจ้ะ ก็เคี่ยวไปสักครู่จ้ะ แล้วค่อยเอาปลาลง เมนูถนอมอาหารของจอยก็ประมาณนี้แหละจ้ะซื้อมาแล้วเราก็ไม่อยากทิ้งเนาะ บางคนก็ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปต้มใช่ไหมบางทีมันต้ม พวกต้มยงต้มยำบางทีมันเบื่อแล้วอะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม แล้วมันมีก้างเยอะอย่างนั้นบางคนเขาก็ไม่อยากกินไงจอยก็เลยเอามาทอดนี่แหละจ้ะทอดแล้วก็เอามา ทำให้ผัดพริกขิงนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ เคี่ยวไปสักครู่หนึ่งจ้ะ เมนูนี้จะน้ำมันเยอะนะเพื่อนๆนะ มันแล้วแต่คนชอบด้วยจ้ะ คนไม่ชอบเขาก็ผ่านไป บางคน กำลังลดน้ำหนักอะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม ใส่ปลาลงไปจ้ะค่อยๆใส่ นี่จ้ะ ใครจะใส่พริก ขี้ฟ้าก็ใส่จะหั่นพริกขี้ฟ้าแดงอะ บางๆใส่ลงไปด้วยจ้ะ แต่จอยไม่ใส่จ้ะ หนังอะไรจอยก็ทอดนะเพื่อนๆหนังก็ไม่ทิ้งจ้ะนะ จอยใช้ทุกส่วนอันไหนที่กินได้ที่เขาขายอะจ้ะ อย่างเงี้ย ก็ค่อยๆคลุกไปจ้ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ หรี่ไฟให้ แรงขึ้นจ้ะ ความกรอบความบางของเนื้อ ก็น่ากินนะจ๊ะนะ นี่จ้ะ สุกแล้วจ้ะนะ ก็ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ ใครชอบเมนูแบบผัดพริกขิงเนี่ยจะไอ้นี่มากเลยจ้ะจอยเป็นคนที่ชอบมากแต่เมนูพวก ผัดพริกขิงเนี่ย นี่จ้ะ สุกแล้วจ้ะนะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้จ้ะ ทานกับข้าวข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อนๆเนาะ ง่ายๆจ้ะนะ ถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกว่าซื้อมาแล้วจะทำอะไรทำเมนูอะไรเบื่อกับ เมนูต้มยำเบื่อกับเมนูทำปลาส้มนะ เบื่อเมนูปลาแดดเดียว ก็เอามา ทำแบบจอยนี่แหละจ้ะนะ เพราะว่าอันนี้มันก็มีก้างมีหนังเนาะเพื่อนๆเนาะตรงคลี่เขาจ้ะนะ ก็ดัดแปลงทำแบบจอยได้จ้ะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ